ปลาซีลาแคนเธอน้องอ่ะอยู่ตรงข้างล่างเว้ย น้องอ่ะ น้องคือเหมือนปลาไม่เสร็จอ่ะ อ่าเสร็จปุ๊บเป็นไงลูกอีมนุษย์ในอดีตอ่ะ อีมนุษย์อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพิงปอง มนุษย์ทางออกซิเจน เอามนุษย์นักดำน้ำเนี่ย มนุษย์ แป๊บนึง เนี่ยอีปลาซีลาแคนเนี่ยอยู่ลึก แล้วอีมนุษย์เป็นไงลูก มันอะดำลงมาบึ้ง ดำลงมาเว้ยออกซิเจนหมดเว้ย มันก็เป็นไงลูกออกซิเจนหมดเป็นไง เป็นไงลูกมันก็กลับ มันก็ลงมาใหม่โดดจุ้ม มันก็หา มันก็หาอะไรไม่เจอ มันหาอะไรไม่เจอ หาปลาซีลาแคนไม่เจอมันก็กลับไปรายงานมันก็ไปจดบันทึกว่าปลาซีลาแคนสูญพันธุ์ ไปเขียนว่าปลาซีลาแคน ปลาซีลาแคนสูญพันธุ์เสร็จปุ๊บพอนวัตกรรมเธอรู้จักคำว่านวัตกรรมใช่ไหม เข้าใจไหมลูกอีถังเป็นไงลูกอีถังออกซิเจน เอาสิ ถังออกซิเจนใหญ่ขึ้น เข้าที่ระวังไป อีถังออกซิเจนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกำลังแล้วจะเจอซีลาแคนแล้วออกซิเจนหมด ไปใหม่ <laughs> พอเวลาผ่านไปจนถึงปัจจุบัน ฟัง ถังออกซิเจนเลิศขึ้น อืม เอาสิ